จะได้รู้แอร์จะได้รู้เนี่ยคนนี้เขามีแรงเขาสามารถเป็นหัวได้
เป็นในอำเภอแล้วนะ
ตั้งยังไงครับตั้งให้จบ
ไม่ออกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทีนี้ของอำเภอเนี่ย มันไหลมาตามน้ำมายึดได้ที่บ้าน มันอาจจะคนละพื้นที่หรือคนละบริษัทผลิต มันอาจจะไม่ใช่อันเดียวกัน
มันมีบาร์โค้ดไหม
รู้สึกว่า
เห็น วัตถุสีดำเนี่ยอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ บางส่วนและบางส่วนก็อยู่ที่ริมน้ำ นะครับก็มีช่วงเช้านี่มี3จุดที่เราทำการตรวจยึดได้ จุดแรกที่บ้านนาเหนือนะครับด้านทิศเหนือบ้านนาเหนือ ก็มีกระสอบสีดำวัตถุทั้งหมด680แท่งโดยประมาณนะครับ ซึ่งภายใต้แผนยุทธการพระสางนี่เราได้บูรณาการร่วมกัน ทำการ ออกลาดตระเวนแล้วก็ พยายามจะจับกุมแล้วก็ปกป้องไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาใน ประเทศไทยได้ ได้รับรายงานมาว่ามีคนมาแจ้งนะครับว่ามีเรือที่ราษฎรที่บ้านตาลปากน้ำหนึ่งลำ ที่สูญหายไปแต่ไม่ทราบว่าสูญหายไป จะประจวบเหมาะกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
ในการบูรณาการลาดตระเวนร่วมกันครับในการลาดตระเวนก็กระจายตามจุด
กระสอบที่ขาวก่อนเป็นภาษาเวียดนาม แล้วก็ ด้านในเป็น พลาสติกสีดำ พอพลาสติกสีดำออกเสร็จก็เป็นฟอยล์แบบนี้ ในห่อสีแดงฟอยล์สีแดงนะครับว่าด้านในเป็นกัญชาชนิดใดนะครับ มีพลาสติกอยู่ด้านนอกมีฟอยล์สีแดงนะครับ ด้านในเป็นกัญชาอัดแท่งนะครับ
กัญชาแห้งอัดแท่งนะ
กัญชาแห้งอัดแท่ง
ครับ
ลองแกะมาดูสิครับส่วนผสม อัดแห้งได้แน่นมากนะครับ พออัดแน่นแล้วก็ มีกลิ่นนะฮะมีกลิ่นของกัญชาชัดเจนนะฮะ อัดแน่นละเอียดมีทั้งรวมนะทั้งใบทั้งช่อทั้งก้าน มีก้านด้วยนะฮะ ครับ น่าจะ ค่อนข้าง ที่จับได้บ่อยๆจะเป็นฟอยล์สีทองและสีเงินอันนี้เป็นฟอยล์สีแดงคุณภาพน่าจะใกล้เคียงกันนะยังไงต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานได้เช็คอีกทีว่า เกรดคุณภาพระดับไหนนะครับ